สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะ นี่ก็เตรียมปักต้นกันนะคะ ต้นกันนะคะ บุญกฐินนะคะ ก็พี่สมรก็ร่วมปักกับสาวปานด้วยนะคะ 500 บาทนะคะ ค่ะ ก็จะปักไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ ค่ะ ก็อนุโมทนาบุญกับพี่สมร ขันธวงศ์ USA ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวสาวปานก็จะค่อยๆ ปัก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 ไปนะคะ ไล่ขึ้นไล่ขึ้นนะคะ กำลังจะทำดูนะคะว่าแบบไหนนะคะ พอดีเมื่อวานนี้ไปกกตูมนะคะ ทางพี่ สท.ออสนะคะ เพิ่นก็ให้ต้นมา ปกติกกตูมเขาก็จะให้บ้านละต้น บ้านละต้นแบบนี้นะคะ ก็เพิ่นทำให้มานะคะ แบบนี้นะคะ เอาหญ้าคานะคะทำเนาะนะคะ ค่ะ ก็นี่แหละ เดี๋ยวสาวปานก็จะปักไปเรื่อยๆ นะคะ ค่ะ ใช้ซ้อนสองใบอย่างนี้บ่ FC ซ้อนกันซ้อนกัน คือนี่ลองดูก่อนนะคะ ลองดูก่อน เตรียมไว้ เดี๋ยวช่วงบ่ายก็ไปเกี่ยวข้าวนะคะ ก็เดี๋ยวหาแลกตังค์มาอีกนะคะ ค่ะ นี่ ไม่ได้หาซื้อต้นสวยๆ เนาะ ทำเหมือนเขาแห่อ้อม งานกฐิน เดี๋ยวก็บ่ายก็เกี่ยวข้าวต่อนะคะ วันนี้ลุยต่อนะคะ จะดันให้หมดนะคะ วันนี้นะคะ ดันให้หมด จะหมดหรือเปล่าลุ้นกันนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวหาสีเทาสีแดงใส่อีกนะคะ สีแดงใส่อีก สีแดงใส่อีกก่อน เขาเรียกว่าต้นแบบบ้านๆ นะคะ ทำแบบบ้านๆ พรุ่งนี้เช้าก็ไปแห่กฐินรอบวัดนะคะ เดี๋ยวไปแลกตังค์มาใส่อีก ใส่อีกก่อนนะคะ ค่ะ อนุโมทนาบุญกับพี่สมรด้วยนะคะ ไปเตรียมไว้ เดี๋ยวเขาตอนเย็นค่อยมาทำอีกนะคะ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ภาคบ่ายก็ลุยต่อนะคะ น้ำส้ม น้ำโค้ก น้ำอัดลม มาเพียบ น้ำปานะก็มีนะคะ กาฟงกาแฟก็มีนะคะ โน่นกำลังหิ้วมานะคะ น้ำแข็ง เมื่อเช้าก็น้ำปั่นนะคะ จากพี่สมรนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ชื่นใจนะคะ ชื่นใจใครหลายๆ คนนะคะ เกี่ยวกันต่อนะคะ นี่ เกี่ยวกันต่อ เกี่ยว จะเร่งให้หมด โน่น มาเพิ่มอีกสองรอบบ่าย มื้ออื่นนี่ละฝนละมา หามามีแฮงมื้ออื่นนี่ บรรยากาศยามบ่ายนะคะ เกี่ยวข้าวด้วยกัน ฝนมา หามาคอยมื้ออื่นน่ะ มา อ้าว น้องอันก็มาบ่ นาข้อยคือได้ผักสะแงง ป้าแซมบ่ได้ผักสะแงง หลงมาได้ไงนี่ มันหลงมานำเม็ดข้าวเจ้าบ่ ผักสะแงง เออ ปีกายให้เป็นดงอยู่ สาบสูญหมดแล้วบ่ป้าแชมป์ ปีนี้ละ เบิ่ง ขอสักหนึ่งคลิป น้ำปานะก็ให้ทางผู้ชายไปนะคะ น้ำส้มน้ำโค้กมากินแล้วไหมนะ โอ้ เดี๋ยวได้ฝนอยู่เล็กน้อย
ได้เล็กน้อยเถอะ
เออ
พูดถึงตัวเม็ด เจ้ากระทิบละ นั่นสุกปานนี้ อยู่มันสิประมาณนี้ละ ตัวเขียวก็เขียว ตัวเหลืองก็เหลืองนะ ข้าวปีนี้นะ บ่คักปานใดข้าวปีนี้
โครงการที่เขามีเปลี่ยนเลย หอยกินหมด
คือว่าย้อมว่า เพื่อเสื้อก็ขอปีนี้เป็นตับอยู่
ที่โน่นน่ะเป็นตับ
เป็นตับคนเหนือ
เป็นตับผู้เดียว ก็ขอไปให้น้ำแห้งปะแล้วเด้อ
ตาแตจะมานำเภอ ตาแตแล้วมานำเภอ
จอดอยู่ 6 โมง เออ เยี่ยมแล้วไม่ได้ไปตลาดแล้วได้รอบบ่ายอยู่
เออ แม่นความ
จอดแล้วรถนั่น เอามาจอดรถ มันแดงนี่แดงมันเทมา มันเอาไป แล้วก็มันนี่ดี
นะคะ ทุกคนก็มาร่วมกันเกี่ยวนะคะ นี่แปลงที่ 3 แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เหลืออีกตรงนี้นะคะ นี่อีกทีหนึ่งนะคะ นี่ นี่แปลงหนึ่ง หนูบอกค่อยบอกนะ ทางหนูหรือเปล่า นี่ แปลงนี้นะคะ อีก
และไอ้บัตรและว้าวบลุยบลายจักว้าวเลอและคือมีจะได้ของค่อยแล้ววันนี้ได้ ภาพเท่านั้น ประกาศให้เขาผู้อื่นโลด ยางค่อยน่ะ 8 เมตรว่ะ โอ้ย เว้าไปเรื่อยๆ แล้วยายมีแต่ขายน้ำ
เว้า บ่ปาดคนบ่ได้กรีดยางบ่ได้ 8 เมตรบ่มีคนมองตั้งกระโปรงยาง
แต่ว่าก็พวกเอซี่ด้วยใช่ไหม
ว่าเขาคือบ่แพงเอง
โจมาแล้วแปลปันว่า มีอัดฟังก็เขาไม่ได้ตามแต่มาได้ เนี่ยอยู่นะเห็นไหม ถ้าเอาเป็นว่ามีเลยนะ
มันต้องหลังเรา
เอาของไอ้โทอยู่ล้อหนึ่งเช้านี่จ้ะ
ช่วงนี้เขายังบ่อัดฟาง เขาเฮ็ดหาเกี่ยวสักก่อน
เขาหาเกี่ยวหญ้าเขามีอัดนะ
เขาเกี่ยวซะก่อนเนี่ยส่วน
2 4 6 8 9 2 4 6 8 9 10 คน โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวปานก็จะขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ